บวชซะติล่ะ
อีกจักสองสามมื้อได้บ่ครับ
บ่สองสามมื้อหรอก เอามันมื้อนี้แล้วเนาะ
บวชครับ บวชครับ
ไปแม่มันไปเอิ้นพ่อมันมาไวๆ ไปเก็บดอกไม้มาไวๆ มันสิกลับใจ แม่มันก็ฟ้าวออกไป
พ่อมึงเอ้ย ยืนตายอยู่หั่นเด้อ
<laughs> พ่อเพิ่นก็พะโวเข้ามา เป็นจั่งใดล่ะลูกสิบวช อ้อย หลวงพ่อ ข้าน้อยดีใจแฮงเลยแหล้ว ถ้าลูกบวชได้นี่ ข้าน้อยขึ้นสวรรค์เลยนี่ แม่เพิ่นเก็บดอกไม้มาห้าคู่ ถิ่มจานให้กับเทียน เอาขันห้ายกขึ้น ก้มหัวลง นะโมสามจบ
นะโม นะโม นะโม
โอ้ย ยากกูอีกแล้วเนาะ นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
เทื่อสิจบ พอจบแล้ว เอาขอขมาพ่อกับแม่
ผมว่าบ่เป็นครับ
เอาว่านำซั่น พ่อกับแม่
พ่อแม่
ผู้เป็นพรหมของลูก
ผู้เป็นพรหมของลูก
แม่ผู้ให้กำเนิด
แม่ผู้ให้กำเนิด
ให้น้ำนมและข้าวป้อน
ให้น้ำนมและข้าวป้อน
เมื่อยยากลำบาก
เมื่อยยากลำบาก
กับลูกผู้นี้
กับลูกผู้นี้
ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่
ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่
พ่อก็เมื่อยนำ
พ่อก็เมื่อยนำ
ใหญ่ขึ้นมาก็เลี้ยงยาก
ใหญ่ขึ้นมาก็เลี้ยงยาก
กรรมอันใด
กรรมอันใด
เคยเถียงพ่อ
เคยเถียงพ่อ
เคยลักเงินแม่
เคยลักเงินแม่